เป็นบุคลิกที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ก็หลาย ๆ อย่างก็โอ้ผิดคาดเหมือนกันเนาะแต่หลาย ๆ อย่างก็เป็นไปตามคาด
กลับมาแล้วทุกคน ในแอปแดงของพวกเราเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวตนที่แท้จริงของน้องๆ Babymonster ผ่านรายการ Baemon House อี พี หนึ่ง
จะมาดูถึงบุคลิกภาพ แล้วก็เชื่อมโยงถึงบุคลิกของ MBTI ที่น้อง ๆ ได้เคยบอกไว้เนาะว่าแบบแต่ละคนมีมุมอะไรยังไงใน
อ่า
Baemon House บ้าง
จากรายการนี้จะเห็นว่าแต่ละคนแสดงบุคลิกภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
แต่ก็มีหลายอย่างที่คาดไม่ถึง
คาดเดานั่นเดี๋ยวเรามาว่าเมาส์มอยแล้วก็วิเคราะห์ในแง่มุมของ MBTI กันดีกว่า
คนแรกใครดี
หรือว่าพี่ก้าวอะ
อ่ะ
ลุกกะนะ
ที่น้องเขาเคยบอกว่าเป็น type ไอ เอส ที เจ
เออ
ก็คือมันก็เห็นชัดมากเลยเนาะสำหรับลูกกาที่เป็น introvert เพราะว่าเราจะเห็นซีนที่น้องค่อนข้างเงียบขรึมลง
เออนิ่งอ่ะจากที่แบบปกติจะซนๆกับ CHIQUITA ใช่ปะ
อยู่บนเวทีก็คือจะแบบอีกแบบหนึ่ง
เออมีความแบบเป็นผู้ใหญ่
ก็เหมือนเราจะเห็นว่าพี่ก้าเขาติดการนอนมากกว่าที่คิด
หลับทุกซีน <laughs> ชี้หลับทุกซีนเหมือนอารมณ์แบบว่าตายแล้วแบตหมดแบตหมด
เราจะสังเกตเห็นว่าพี่ลูกาเวลาเขาที่สำรวจบ้านนะเขาจะค่อยๆเก็บรายละเอียด
อืม อืม
ค่อยๆทำไปทีละ step step พร้อมๆกับอาฮายอน
อืม อืม
เออซึ่งเราจะพูดถึงปิก้าก่อนที่ก็จะค่อยๆไปดูช้าๆเก็บรายละเอียดทีละจุดทีละจุดจะไม่แบบทำอะไรแบบภาพรวมใหญ่
อืม อืม เออ
อะไรที่ว่องไวเกินไป
เออช้ามากเหมือนกันอะ <laughs> กว่าจะถึงแต่ละห้อง
เราสังเกต item ที่พี่ก้าพกมาแต่ละอย่างคือเขาเก็บรายละเอียดใส่ใจในจุดหลาย
อืม
ๆ จุดที่เฮ้ยไม่คิดว่าพี่ก้าจะเอาของอันนี้มา <laughs> แต่ว่ามันจำเป็นต่อชีวิตจริง
เออแบบเจ้าแม่
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
gadget เฉย
จริง
คนตัว S เนาะโอ้เลิศนะแล้วก็มีความเจ้าระเบียบสูงเหมือนกันเนาะทุกคนกินเสร็จต้องล้างจานด้วยนะแต่พอไม่ได้ถึงคิวตัวเองที่จะล้างจานอ่ะก็กลับไปช่วยน้องๆเออดูเป็นแบบคนที่แบบมีระเบียบแล้วก็สะอาด
เอ อ น่ารักเหมือนกันเนาะ เออมีความแบบว่าได้ช่วยเหลือคนอื่น
เห็นมุมมองที่แบบเป็น leader มากขึ้นเหมือนกันเนาะจากจุดนี้เนาะเนาะเออ
น่ารักอ่ะเออเป็นใครเนาะ
อุ๊ยเอาพูดเยอะเกิน
ที่จะพูดถึงคือน้องอาฮยอนนั่นเอง
อ่า
type ไอ เอสที เจ เหมือนกันที่น้องเขาบอกไว้เป็นคนที่ไปสำรวจบ้านพร้อมๆกับพี่กาเลย
อืม ทำไมช้าเหมือนกันเลยวะ
ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละจุดไงก็เขาค่อยๆสแกนทีละนิดทีละนิด
อืม
ซึ่งสังเกตว่าของที่น้องอาฮยอนแบกมา ก็จะเป็นของที่น้องเขาชอบอะเนาะ <laughs> ของกิน
คงคอนเซปต์กันมากอะแต่ละคน
จริงทำให้เราเห็นถึงตัวตนของน้องๆเขาจริงๆอะ
อืม แล้วก็มุม introvert ของน้องอาฮยอนที่เห็นได้ชัดเนอะก็คือ
น้องเขาก็จะมีมุมส่วนตัวในการออกปลีกออกไปหาอะไรกิน
อืม ก็คือเรื่องกินอยู่ดี
<laughs> เออ นั่นแหละ
แล้วก็กินเยอะด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปเนอะว่ามุม introvert ของน้องอาฮยอนเนี่ยเออมีอะไรอีกแต่ว่าจากที่ดูมาเป็นคน
อาฮยอนมีอะไรบ้างอีก
introvert แน่นอนอะ
ความจริงแอบอยากดู routine ของเขาด้วยนะเออ
เออ
ว่าแบบมันจะมี step ยังไงบ้าง
เออทำไมกินแซ่บขนาดนี้แบบ เอล เอส ขนาดนี้ได้วะ
แต่อย่างที่เขาเคยบอกว่าอุ่นเขาออกกำลังกายหนักเนาะเออแต่เลยยังไม่รู้
อืม
routine เขาแบบว่าในรายการใช่
เออเออยังไม่ออกอ่ะยังไม่ออกไงเออ
รอดูอี พี ต่อไป
อ่า
คนต่อมาที่จะพูดถึงคือ pharita แล้วกัน
อ่า
ถึงน้องแพร
น้องแพร
เอ้ย คือน้องแพรโหชัดมากยังไงใครๆก็รู้เนาะ อย่างที่น้องเขาเคยบอกว่าเป็น type ไอ เอ็น ที พี เนาะน้องเขาตั้งกฎว่าห้ามเสียงดังหลังสามทุ่มวงเล็บลอล่า
อืม หลังสามทุ่ม ลอล่ากับ CANNY ไง
อ่าอย่างที่รู้กันน้องเขาเป็นคนที่มินิมอลมากๆ
เออ
ไอ เอ็น ที พี หลายๆคนเขาแบบถึงจะเป็นคนดูคิดเยอะ แต่สิ่งที่แสดงออกมามันดูง่ายมันดูชิลแต่ความจริงภายในเขาคิดอะไรมากมาย
อืม สังเกตเห็นว่าน้องน่าจะเป็นคนติดเกมมากๆอ่ะ
แอบมีความเนิร์ดอยู่ในตัวอยู่ด้วยนะเออ
เออความติดเกมเล่นเกมคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็แบบ introvert เนาะ
จริงรวบกับหลาย ๆ ครั้งอะน้องเขาเป็นคนที่คิดก่อนพูดนะแบบว่าจะนิ่งก่อนแล้วก็ค่อยตอบ
อืม
แล้วก็มีมุมหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงว่าน้องเขาจะพูดออกมา
อืม
หรือว่าน้องเขาจะทำออกมา
เออ
คือมันน่ารักมากเลยอะ
อืมแล้วก็พอจัดกระเป๋าเสร็จมีการแบบแอบไปหาพี่ก้าด้วยนะ
อุ๊ยคู่ ship เขาเหรอ
เออ ว่าแบบเป็นคนเหมือนเหมือนกันหรือเปล่ามีความเป็น introvert เหมือนกันเหมือนเป็น
อ่า
roommate ที่อยู่ด้วยกันมานานอ่ะก็ว่าพอหลังสามทุ่มก็แบบอ่ะสงบแล้ว
อ่านั่งเล่นมือถือคนเดียวแหละ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยแบบเออเป็น roommate ที่ค่อนข้างเข้าคู่กัน
อ๋อเหรอโอเคมาอยู่ในหมวดคนที่แบบเอ๊ะก้ำกึ่งว่าน้องเขาเคยบอกว่าเป็น
อืม
introvert เนาะแต่พออยู่ในรายการนะน้องเขาจะมีความแบบพูดเยอะลอล่าละกันเขาเคยบอกว่าเป็น
อืม อืม อ่า
ไอ เอ็น ที พี ใช่ป่ะ
อืม
แต่สังเกตเห็นว่าน้องเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดเยอะ
อ่ะ
นิดนึงเนาะเวลาที่อยู่ใน
เออพูดเยอะมากเลยเนาะอืม
เวลาแล้วเขาแบบเข้าใจพูดอะ
อืมอืม
เออแล้วก็เหมือนกับหลายๆครั้งเขามักจะเป็นผู้นำในการทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเริ่มสั่งอาหารในการแบกหม้อหุงข้าวตามธรรมเนียมเกาหลีก็ไปคือแบบน่ารักอยู่นะ
อืม เออ
เออแล้วก็ชีก็จะแบบดีใจที่ได้เจอ safe zone ที่เป็นมุมครัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามุมแบบสตูดิโอวาดรูปต่างๆอ่าความ
เออ
introvert ก็คือน่าจะแบบเป็นคนความศิลปินเนาะ
แล้วก็มีอะไรที่แบบชอบทำชอบทำขนมชอบทำอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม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 เป็นคนแบบว่าติดติดติดศิลปินแต่ก็ไม่ได้เงียบเกินไป
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเรารอดูน้องลอล่าใน อี พี ถัดไปละกันต่อมาก็คือน้อง
อืม
CANNY ละกัน
อ่า CHIQUITA ของพวกเรานะจ๊ะเจ๊แค่นอืม
ใช ซึ่งน้องที่เคยบอกในรายการเป็น type ไอ เอส ที พี เนาะ
เออ
ไอ เอส ที พี เอาจริงๆ type เนี้ยก็จะมีความแบบติดชิลพูดจาตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมานะ <laughs>
ก็ตรงจริง เออ แล้วก็มีมุมติดชิล ซึ่งในรายการอื่นๆที่เราเคยเห็นน้องเขาสัมภาษณ์พูดคุยกันว่าเออบางทีน้องชิเกต้าก็ติดนอนติดอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าในรายการ
อืม
อี พี หนึ่งเนี่ยยังไม่เห็นเราจะ
เออยังไม่เห็นเนาะ
เราจะเห็นแต่มุมที่ซุกซนและพูดจาตรงไปตรงมาของน้อง
แล้วก็ดีดมากด้วย <laughs> ก็คือยังเด็กน้อยแหละ
จริง ใช่ แล้วก็อาจจะลองดูน้องใน
อืม
อี พี ต่อไป คนสุดท้ายมาที่ extrovert หนึ่งเดียวในวงในตอนนี้ก็คือน้องอาสานั่นเอง
อ่าปัจจุบันอาสาเป็นไทยอะไรคะ
โอ้โห ตกลงท้ายอะไรกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใครรู้บ้างอะพิมพ์บอกหน่อยดิ คือตอนนั้นนะน้องอาสาบอกเป็น E เอ็น ที พี เนาะ
เออ
แล้วก็อัปเดตเป็น ไอ เอ็น ที พี หรืออะไรสักอย่าง
หรือว่า อี เอ็น เอฟ พี นะเออ
งง ตอนนี้แอบงงอยู่นิดหน่อย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เป็น
อืม
extrovert หนึ่งเดียวของวงละกัน
อืม
เดี๋ยวเราค่อยๆวิเคราะห์กันไปในแต่ละ อี พี ละกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อืมอืม
ก็ความจริงแล้วว่าน้องอาสามีความเป็น extrovert อยู่ในตัวนะ เพราะว่ามีความแบบเขาเรียกว่ามีความมั่นใจ
อืมอืม
มีความรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วแบบแสดงออกมาอย่างชัดเจน
อืม รู้ว่าจุดแข็งของตัวเองคือตรงไหนเออ
ไอ้ เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นนะเป็นแม่ของวงคอยทอดไข่ดาวผู้ผมน่ารักมาก
อืม อ๋อณ อี พี เนี้ยเรารู้สึกว่าก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้นก็ยังมีความเป็น
จริง ใช่
introvert อยู่หน่อยๆเนาะ
คือเราเพราะเรายังไม่เห็นในมุมนั้นไง เออ
อืมอืมอืม
เราอาจจะต้องรอดูใน E หลายๆ อี พี ต่อไป
แล้วก็คิดถึงน้องรามิเนาะ
อยากให้กลับมาไวๆนะ
เอออยากให้แบบว่ามาเซอร์ไพรส์อ่ะแบบเปิดประตูมาแบบอะไร ยอม
แล้วเพื่อนๆล่ะเป็นไงบ้างหลังจากที่ดู Baemon house EP หนึ่งจบ ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างกับบุคลิกภาพที่น้องๆได้เคยบอกมาเนาะทุกคนชอบมีมไหนอะไรมุมไหนของน้องๆแต่ละคนใน Baemon house EP หนึ่งกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ ถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ของพวกเราแบบนี้ต่อไปนะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราก็ได้นะ
ก็ละบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งที่ช่อง BeruArny Channel ด้วยนะคะ
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vete mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen.